สวัสดีครับ พบกับช่างเก่งแอร์เซอร์วิสนะครับวันนี้มาตรวจเช็คซ่อม แอร์นะครับ เป็นตัวซัมซุงนะครับ ลูกค้าบอกแอร์เปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ให้ช่างมาทำการตรวจเช็คนะครับ ก็ไม่รู้ทำอีท่าไหนนะครับแอร์ ร่วงลงมาครับเป็นแอร์ เอียงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวช่างเก่งจะทำการตรวจเช็คนะครับ ตอนนี้ช่างเก่งก็เอาแอร์ขึ้นแล้วครับ แต่ว่า เอานี้ ข้อนี้ ข้อนี้หัก เดี๋ยวยังไม่ซ่อมก่อน เดี๋ยวจะทำให้แอร์มันเปิดติดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าติดเราถึงจะทำท่อนะครับ แต่ตอนนี้แอร์เปิดไม่ติด ตอนนี้ผมวัดไฟแล้ว ไฟไม่มีมานะครับ ไม่รู้ว่าที่ ลูกค้าบอกให้ช่างคนก่อนมาเช็คเนี่ย เขาบอกว่าไฟมาครบหมดแล้ว แต่ไม่ทำงานนะครับ แต่ผมเช็คแล้ว ไฟนู้นไม่มีนะครับ ก็ทำให้เครื่องไม่มีเดี๋ยว จะลองดูได้มันเป็นยังไง ตอนนี้ช่างเก่งมาที่ตู้ข้างหลังคอนเทนเนอร์นะครับ อันนี้ไปที่ ตัวหยิบเมื่อกี้นะครับ มาถึงตัวนี้ มีแต่มิเตอร์นะครับ ไฟไม่มีนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ช่างคนก่อนเช็คยังไงครับ ไม่มีไฟ เดี๋ยวจะยังไงต่อเดี๋ยวจะอัปเดตนะครับ ก็บีทั้งคู่นะครับ ก็ตัดเชื่อม นะครับให้ลูกค้า เดี๋ยวจะทำการดัดท่อนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ช่างเก่งก็ทำการซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัดเชื่อมใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดินระบบใหม่นะครับแวคคัมแล้วก็เติมน้ำยานะครับ ตัวนี้เป็นซัมซุงนะครับ 18,000 BTU นะครับ น้ำยา 410 นะครับ ช่าง น้ำยานะครับในการเติมนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ อุณหภูมิขาวแอร์เมื่อกี้ก่อนถอดอยู่ที่ 14 องศานะครับเท่าตามดีไซน์นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมงานนะครับ สู้ๆนะครับ